เป็นวุ้นๆนี่นะครับ ได้ประมาณสักหนึ่งถ้วยใหญ่ๆนะครับเนาะดูซิว่ารสชาติมันจะออกมาแบบไหน <laughs> สุดยอดคุณผู้ชมเกินคาดครับผม ครับผมสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผมนี่คือช่อง Me ซะป๊ะนะครับ แล้วก็วันนี้ผมอยู่ในป่านะครับ คลิปที่แล้วนะครับเราเข้ามาเอาสมุนไพรในป่าเนาะซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมเจออาหารชนิดหนึ่งที่มันแปลกมากนะครับ แต่ถ้าเราถ่ายเป็นคลิปเดียวกันนะมันจะยาวมากกลัวคุณผู้ชมจะเบื่อนะครับ ผมก็เลยแยกออกมาเป็นคลิปทำอาหารจากวัตถุดิบแปลกๆในป่าเลยนะครับ ไปดูกันว่าวันเนี้ยเราจะมีวัตถุดิบอะไรอย่างที่สามารถหาในป่าแล้วเอามาเป็นอาหารได้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าเมนูนี้หากินยากแน่นอนครับผม แต่ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ก่อนครับผม กดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับผมไปดูคลิปกันครับ นี่นะครับคุณผู้ชมตะกี้น้าสินแกตัดไม้ไผ่แล้วก็ทางในมันจะมีวุ้นนะครับ เนี่ยฮะก็ มันมีวุ้นอยู่ด้านในนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเราสามารถนำไปทำอาหารได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าวิธีการเอาแล้วก็การเอาไปทำอาหารเป็นอย่างไรนะครับ ไปเลยครับ
ซุกเข้าไปแล้วควักออกอย่างนี้
นี่นะครับ วิธีการเอาเนาะ ก็คือมันจะอยู่ในกระบอกไม้ไผ่นะครับ
ควักออกอย่างนี้
เวลาเราตัดไม้ ที่เปิ้ลเอาไปแปลงตอกมัดเข้านะครับ อันนี้นะแล้วก็ทีนี้พอมัน แค่ออกมามันจะเป็นนี่ครับ เป็นวุ้นๆนะครับคุณผู้ชม เราสามารถเอาตัวนี้ไปทำได้ผมลองจิ้มดูแล้วครับรู้สึกว่ามันจะ จืดๆเย็นๆนะครับ แต่มันจะมีความหอมของไม้ไผ่ครับ นี่นะครับ วิธีการเอา ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับตอนแรกว่าจะบ่เอาแล้วนะครับ
โอ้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 
พอดีมันเยอะครับก็เลยว่าโอ้โหน่าเสียดายมากเลยครับ
โอ้
นี่นะครับ มันจะเป็น วุ้นๆนี่นะครับ
มันนุ่งๆนั่นแหละ
มันก็เหมือนวุ้นนั่นแหละครับ แต่มันบ่หวานเพราะมันบ่ได้มันเป็นของธรรมชาติเนาะมันบ่เหมือนกับอันวุ้นที่มันใส่น้ำตาลอย่างนี้นะครับ อันนี้มันจะกรุบๆนุ่มๆนะครับ แล้วก็มันจะหอมไม้ไผ่มากเลยครับ แล้ววิธีการทำเนี่ยชาวบ้านมันจะเอาไปใส่ พริกใส่อย่างให้มันมีรสชาตินะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีการเอาแล้วก็วิธีการทำเนี่ยมันมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับ
เกินอ่ะมันไม้มือไม้มันเติมอ่ะ
นี่นะครับ วิธีการเอา คว้านออกมานะครับ โอ้โหคุณผู้ชมดูสิครับ
ถุงถุง
สุดยอด
ถุง ปิ้นถุงขึ้น
ถุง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 
ถุงถุงถุง
มันจะล้น
มันต้องตัดเอากระบอกมันไปน่ะ
มันมีหลายบอกเนาะ เราไปทำคลิปเลยเพราะมันหนักอยู่
เอามาหินห้องไหลปุ่นนะ กระบอกนี้น่าจะเยอะนะครับคุณผู้ชมดู <laughs> แต่ก็ยังโอเคนะครับ มันสามารถเอาไป
พูดเหรอ
รวมๆกับอันอื่นได้อยู่นะครับเนาะ
กระบอก
ออกมาแล้วครับออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วครับ
อันนี้กันในรำอ่ะ
เนี่ยมันกรุบๆเลยเนาะ
อันนี้มันกรุบๆดี
ถ้ามันเป็นน้ำเกินไปนี่มันจะมาค่อยลำตัวใดเนาะ
มัน
สู้วันที่มันจะเป็นวุ้นๆนะครับคุณผู้ชม วุ้นจากไม้ไผ่ครับผมโอ
เออ้
เยอะเลยนะครับอันนี้ปอกี่แล้วนะครับคุณผู้ชม
ต่อยกะต่อยตึกๆอีกะ
แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปทำที่บ้านนะครับผม
ส่องก่อนส่องก่อน หมดแล้ว
พอยำแล้วเนี่ยโอ้ยเบลนั่นน่ะ
โอ้ได้หนักเลยเนี่ย อีพ่อกำลังแจ้งอยู่กันเนาะ
ส่องกะ
จังกะ
เดี๋ยวให้ลุงดำยำนะครับคุณผู้ชมต้องกลับไปยำที่กระท่อมนะครับเพราะว่า ในป่านี่ฝนมันจะตกแล้วอุปกรณ์วัสดุเรามันมีเนาะโอเคนะครับผม
ใส่เครื่องใส่ได้เป็นหวยกระมัง
นี่นะครับคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมออกมาจากป่าแล้วนะครับผม แล้วก็วุ้นที่เราได้จากป่าเนี่ยนะครับเป็นวุ้นไม้ไผ่เนี่ย ได้ประมาณสักหนึ่งถ้วยใหญ่ๆนะครับเนาะแล้ววันนี้ผมจะมายำวุ้นเนี่ยให้คุณผู้ชมดูนะครับว่ามันมีส่วนประกอบอะไรอย่างพ้องเนาะ ถ้าพื้นเมืองจริงๆแล้วเปิ้นไม่ได้ฮ้องวุ้นนะครับเปิ้นจะฮ้องว่าเพียงนะครับเพียงนะครับไม่ใช่เพลียงนะเพียงแบบว่าไม่มีรอกล้ำนะครับผม ซึ่งถ้าตังลำปางนะเวลาเปิ้นยำเปิ้นจะใส่ตังพริก หอมเนาะกระเทียมนี่นะเอาไปจี้ไฟกะปิไปจี้ไฟ แล้วก็ใส่ข่านะครับแล้วมาตำเป็นพริกแล้วก็เอามาคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยก็ใส่บีบมะนาวไปหน่อยหนึ่งนะครับแต่วันนี้ผมจะยำสูตรของ Me ซะป๊ะครับผม เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นแล้วครับว่ามันใช้อย่างพ้องผมจะใช้สูตรยำโดยใช้พริกลาบนะครับผมพริกลาบสำเร็จนี่นะ น้ำลายไหล <laughs> ใช้พริกลาบสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็จะใส่ผักไผ่หอมด้วนแล้วก็ใส่ผักชีต้นหอมนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยเราจะบีบมะนาวใส่ตัวใส่เกลือใส่ผงชูรสนิดหน่อยเนาะแล้วดูว่ารสชาติมันจะออกมาอย่างไรนะครับความจริงมันกินสดได้นะครับ ถ้าเรากินสดๆนี่นะครับคุณผู้ชม รสชาติมันค่อนข้างที่จะจืดนะครับเนาะ จืดเพราะว่ามันเป็นของธรรมชาตินะครับแต่มันจะมีกลิ่นหอมหอมไม้ไผ่มากๆเลยนะครับ แล้วรสสัมผัสเนี่ยมันก็เหมือนวุ้นทั่วไปนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าเนื้อมันจะซุยกว่า เนื้อมันจะออกทรายๆกว่าวุ้นทั่วไปนะครับ รสสัมผัสดีกลิ่นดีแต่ว่ารสชาติเราต้องไปปรุงเพิ่มนะครับผม ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าทำอย่างไรครับ ผักไผ่หอมด้วนที่เราปลูกไว้นะครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะใช้งานนะครับเราจะเก็บเอานี่แหละ เราจะเก็บเอาผักไผ่หอมด้วนจากที่เราปลูกนี่นะครับไปใช้ในการยำวุ้นของเราซึ่ง ผักไผ่หอมด้วนที่เราปลูกไว้เนี่ยผมสามารถขยายพันธุ์ได้แล้วนะครับ ขยายพันธุ์ไว้ใส่กระถางหรือว่าใส่ กระมังอื่นๆไว้นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าวิธีการขยายพันธุ์ของผมเป็นอย่างไรพ้อง อันนี้หอมด้วนนะครับเนี่ย เริ่มงามแล้วครับ ตอนที่เราตัดกิ่งแก่มันไปชำใหม่เนี่ย อันเก่ามันก็ค่อนข้างจะโทรมหน่อยเนาะแต่พอหลังจากผ่านไปสักพักหนึ่งพอมันได้น้ำแล้วก็มันปรับสภาพฟื้นตัวมาได้เนี่ย มันก็จะ งามขึ้นมาแหมรอบนึงนะครับอันนี้เป็นผักไผ่นะที่ผมเด็ดเนี่ย เดี๋ยวรอผมเก็บเสร็จเรียบร้อยผมจะเอากล้องมาแพนให้คุณผู้ชมดูว่าผมใช้วิธีขยายพันธุ์แบบไหนนะครับไม่ต้องประหยัดนะครับเพราะว่ามันมีเยอะแยะมากมายนะครับที่เรา ปลูกเองเนี่ยเนาะไม่ต้องเสียดายครับผม เสร็จเรียบร้อยก็ล้างน้ำเวลาเขาล้างเขาก็ เนี่ยครับล้างเสร็จแล้วก็น้ำที่เขาล้างเนี่ยมันก็จะราดลงไป บน ผักที่เขาปลูกเนี่ยครับเนาะ คือว่าใช้น้ำแบบไม่เสียเปล่านะครับล้างเสร็จ น้ำที่ล้างผักเรียบร้อยก็ลงไปรดผักต่อนะครับ โอเค อันนี้เป็นผักที่เราปลูกเองนะครับคุณผู้ชมอันนี้คือสะระแหน่หรือว่าหอมด้วนเนาะภาษาทางภาคเหนือเปิ้นฮ้องหอมด้วนนะครับแล้วก็มาดูฝั่งนี้ก็คือผักแพรวนะครับหรือว่าภาคเหนือเปิ้นฮ้องผักไผ่นะครับเนาะเราจะเอาใจทำอาหารในวันนี้นะครับผมแล้วก็ส่วนที่กิ่งแก่มันเนี่ยถ้ามันออกแดงๆแล้วนะครับถ้าก้านมันแดงแล้วเรียบร้อยเนี่ยถ้าเราจะขยายพันธุ์อ่ะเราก็ตัดเอาอันที่มันก้านแดงๆเนี่ยคุณผู้ชม นี่นะครับผมจะให้ดู เราตัดแล้วก็เอามาแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ แล้วมันจะขึ้นรากขาวเนี่ยค่อยเอาลงดินนะครับ มันจะเป็นง่ายมากๆเลยครับเนี่ยหันก็ อันไหนถ้ามันแก่แล้ว เนี่ยครับเห็นหรือยังอันไหนถ้ามันแก่แล้วเนี่ยผมก็จะตัดเอามาชำให้รากขาวมันขึ้นนะครับไม่ใช่ชำบนห้องว่าแช่น้ำวันนี้เนาะ แช่น้ำไว้สักกำแล้วก็รากขาวมันออกแล้วเราก็นำไปปลูกได้เลยครับผม ง่ายมากๆเลยอันนี้อินทผลัมนะครับผม ที่เอาชำไว้เนาะพอส่วนผสมครบนะครับคุณผู้ชมเราก็มาปรุงกันเลยอันดับแรกผมจะใส่พริกนะครับซึ่งมันเป็นพริกลาบสำเร็จของทางภาคเหนือนะครับที่ผมเลือกใช้เพราะว่ามันไม่ยุ่งยากครับคือมันมีเครื่องเทศต่างๆเนี่ยผสมอยู่ในพริกอยู่แล้วเนาะ แล้วผมจะบอกเทคนิคนะครับเวลาใส่พริกในยำเพียงหรือว่าวุ้นไม้ไผ่เนี่ยไม่ควรใส่พริกเยอะนะครับผมอันนี้คนแก่เพิ่นบอกมาว่า วุ้นไม้ไผ่หรือว่าเพียงเนี่ยมันแอพริกนะครับคำว่าแอพริกในภาษาภาคเหนือเนี่ยก็แปลว่า วุ้นเนี่ยมันบ่สู้พริกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใส่เยอะเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เผ็ดมากนะครับผม มันบ่ดูดซับพริกนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใส่นิดเดียวนะครับผมเติมลงไปเลย นี่นะครับ เติมพริกลาบลงไปเลยนะครับโอ้โหหอมเครื่องเทศมากเลย ไม่ต้องใส่เยอะนะจ๊ะ นี่นะครับพริกลาบสำเร็จ จากนั้นเรียบร้อยนะครับผมใช้เกลือฮิมาลัยนะครับเลยต้องตำนิดหน่อยเพราะว่าเกลือฮิมาลัยเนี่ยมันจะเป็นเม็ดนะครับผมถ้าเราสมมุติว่าเราบัดตำมันเนี่ยมันจะละลายช้ามาก ตำแล้วก็ใส่เกลือลงไปนะครับคุณผู้ชมใส่เกลือลงไปนิดเดียวนะครับไม่ต้องเยอะเพราะว่าไม้ไผ่วุ้นไม้ไผ่นะมันจืดอยู่แล้วเนาะ เราก็คลุกเคล้าก่อนมันจืดอยู่แล้วเวลาเราเติมเครื่องปรุงเยอะเนี่ยมันจะ รสมันจะออกไวมากๆนะครับผม พอหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็มาหั่นอันนี้ครับ ไอ้น้ำลายไหล ดูมีดทำครัวเฮานี่ครับคุณผู้ชม <laughs> มีดทำครัวเฮานี่เป็นมีดชนิดเดียวแล้วก็เป็นเล่มเดียวกับที่เฮาใช้ตัดไม้นะครับ นี่แหละครับวิธีการอยู่กระท่อมป่าก็คือ อุปกรณ์เราจะไม่เยอะนะครับเพราะว่ามันเยอะแล้วมันเกะกะเยอะแยะลุงลังเนาะ จากนั้นเราก็เอานี่ครับ หอมด่วนนะครับหอมด่วนหรือว่า สะระแหน่นะครับเนาะเอามาหั่น บ่ต้องละเอียดเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าเราหั่นละเอียดเกินไปเนี่ยมันจะบ่ได้รสสัมผัสของสะระแหน่นะครับ หั่นเสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่ลงไป บ่ต้องใส่เยอะนะครับความจริงของคาวเท่านั้นนะครับที่เพิ่นจะใส่อันผักไผ่หอมด่วนนะแต่อันนี้ เราถือว่าเป็นสูตรของเราเนาะสูตรของ Me ซะป๊ะนะครับเราจะใส่ทุกอย่าง <laughs> อันนี้สูตรนี้นี่คิดว่าคงจะยังบ่มีไผ่ทำแต่นะครับ ต่อไปก็เอาผักไผ่หรือว่าผักแพรวนะครับมาหั่นหยาบๆนะครับผม ผักแพรวนี่บ่ควรใส่เยอะนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เปรี้ยวนะครับ ผมจะหั่นแล้วก็จะใส่แค่แบ่งใส่เอาเนาะ ใส่ลงไป ทำไปด้วยน้ำลายไหลไปด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ต้นหอมผักชีนะครับผม มันหั่นก่อนนะในกล้องอะ ตะกี้ไทยบะหั่นเขียงก็เนาะเดี๋ยวหั่นแล้วนะครับต่อไปนะครับผมต้นหอมผักชีนะครับหั่นลงไป หั่นลงไปเลยนะครับ หั่นแล้วก็ยังเหมือนเดิมนะครับต้นหอมผักชีก็เหมือนกันเวลาเราหั่นเนี่ย มันจะทำให้ รสชาติของอาหารของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมนะครับแต่ว่าเวลาหั่นเราควรหั่นแค่หยาบๆนะครับบ่ควรจะหั่นละเอียดเกินไปเพราะว่ามันจะบ่ได้รสสัมผัสของอาหารนะครับ ความจริงแล้วเราอยากได้รสสัมผัสของอาหารป่าจากธรรมชาติเนี่ย ให้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่า มันจะได้รสชาติที่ดีมีความหอมแล้วก็รสสัมผัสที่ดีถ้าเราใส่เครื่องปรุงเยอะเกินไปเนี่ยมันจะอาจจะทำให้เสียรสชาติไปทีนี้ก็ใส่ไป ก่อนจะใส่มะนาวนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวขอชิมก่อน ชิมดูรสชาติว่ามันจะนักไปทางไหนเนาะ แล้วหลังจากนั้นเราจะเติมมะนาวเข้าไปนะครับผมคิดว่ามันน่าจะอ่อนเค็มแน่ๆเลยอะ เดี๋ยวขอคลุกเคล้านิดหน่อยนะครับ น่ากินมากๆเลย อันนี้ผมบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่า ดูจากหน้าตาเนี่ยมันน่ากินมากๆเลยนะครับ ไม่เร็วครับ เดี๋ยวใส่มะนาวหน่อย ใส่มะนาวไปประมาณสัก นี่นะครับ บีบใส่ไปเลยดูซิว่ารสชาติมันจะออกมาแบบไหน <laughs> ครั้งแรกนะครับคุณผู้ชมผมบอกได้เลยว่าเนี่ยคือครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับที่กินยำเยื่อไผ่เอ้ยไม่ใช่เยื่อไผ่เป็นห้องอย่างก็ วุ้นไม้ไผ่นะครับหรือว่าทางภาคเหนือในบางภูมิภาคเนี่ยเป็นห้องว่า เพียงนะครับผมยำเพียงยำเพียง สุดยอดครับ โอ้โห สุดยอดคุณผู้ชมเกินคาดครับผม นี่คือครั้งแรกนะครับเดี๋ยวผมดูให้ดูหน้าตานะ ครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะครับเนี่ยฮันก็ เกินคาดครับคุณผู้ชมตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะจืดๆเนาะ เพราะว่ามันดูแล้วมันน่าจะเข้ากับเครื่องพริกเครื่องแกงตัวใดนะครับ เพราะมันเป็นวุ้นอะเนาะแล้วก็ที่นี่ เอามาคลุกเคล้ามันก็พริกมันน่าจะเข้ากับเนื้อมันได้ไงผมก็เลย ลองมายำดูแบบยำพริกลาบนะครับแต่ว่า ชิมแล้วอร่อยมากครับเยี่ยมครับ เปรี้ยวเค็มเผ็ดมันเป็นรสชาติของคนไทยอยู่แล้วนะครับเนาะ แล้วก็มันได้ความหอมครับได้ความหอมของ ได้ความหอมของพริกแกงอะพริกลาบที่มันมีเปิ้นฮ้องอย่างก็เครื่องเทศอะมีเครื่องเทศอยู่ในพริกลาบเนาะเรียบร้อยก็มันจะมีความหอมของสมุนไพรก็คือผักแพรว แล้วก็สะระแหน่นะครับ แล้วก็มีต้นหอมผักชีก็หอมนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือความหอมธรรมชาติจากไม้ไผ่นะครับวุ้นไม้ไผ่เนี่ยมันหอมมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม ผมว่าถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับเทคนิคในการกินนะครับ ด้วยความที่ว่าวุ้นเนี่ยเนื้อมันแน่นนะครับเพราะฉะนั้นพริกมันจะแบบเข้าไปในเนื้อของวุ้นเหมือนกับเนื้อไก่เนื้อหมูอย่างนี้นะครับสามารถเข้าไปได้เวลาเขากินเขาก็ซดน้ำเขาก็ตักน้ำไปตัวแล้วก็ตักวุ้นไปพร้อมๆกันนี้นะครับเรากิน สุดยอดครับเหนือความคาดหมายครับคุณผู้ชม อย่างอีนี่ มันจะทำให้เขาย่ำนะครับเนี่ยถ้าเจอกับนี่ต้องเอามาแหมครับ อร่อยมากๆอันนี้ไม่ได้เฟกไม่ได้แสดงนะครับผมยอมรับว่ามันอร่อยจริงๆ พอดีกลมๆเลย อร่อยมากครับอาหารจากธรรมชาติครับสุดยอดครับ ยกนิ้วขึ้นเลยยอมรับว่า อาหารที่เพิ่งกินครั้งแรกนะครับ เหนือความคาดหมายที่ เปิ้นฮ้องว่าประเมินจากหน้าตามันเนาะมันดูแล้วมันก็ เป็นวุ้นทื่อๆนะครับน่าจะจืดๆเนาะ แต่พอกินดูแล้วก็โอเคเลยรสชาติมันดีมากๆนะครับโอ้แบตผมจะหมดแล้วนะครับคุณผู้ชม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเสาะหาคลิปผมมาปะนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ